2คุณสมบัติที่คุณจำเป็นต้องมี ถ้าอยากจะเติบโตบนธุรกิจออนไลน์ อันนี้คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับธุรกิจเลย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ออนไลน์ออฟไลน์ ยิ่งคนที่มีอาชีพของการเป็นโค้ชครู หรือว่าคนที่เป็นแม่ทีมก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณจำเป็นที่จะต้องนำพาองค์กรของคุณบริหารจัดการคน ดูแลทีมของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งการทำงานร่วมกับเพื่อนของเราก็แล้วแต่จำเป็นต้องมี2คุณสมบัตินี้เลย และถ้าคุณมี2คุณสมบัตินี้ คุณจะเติบโตไปได้เท่าที่คุณอยากจะไปเลยค่ะ คุณสมบัติแรกคือ คุณสมบัติของความเข้าอกเข้าใจและเห็นใจคนอื่น แน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างแบบสั้นๆกระชับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นโค้ชครู คุณก็จะต้องเป็นโค้ชครูที่มีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจ นักเรียนของคุณหรือว่าลูกศิษย์ของคุณนั่นเองค่ะ เวลาที่คุณจะทำคอร์สหรือว่าผลิตคอร์สออกมา คุณก็จะไม่นึกถึงตัวเอง คุณจะนึกถึงคนเรียน เขามีความสามารถ เขามีพื้นฐานในความเข้าใจในด้านนี้มากน้อยแค่ไหน เราจะต้องลงลึกมากแค่ไหน เพื่อให้คนที่เป็นมือใหม่จริงๆเขาเข้าใจ เราจะต้องละเอียดมากน้อยแค่ไหน คนที่มาเรียนเขาถึงจะตักตวง และตามทันเอาไอเดียตรงนี้ไปต่อยอดได้ เพราะนั้น คุณสมบัติของความเข้าอกเข้าใจเห็นใจคนอื่นจำเป็นมากๆที่เราจะต้องมีเข้าใจนะเท่ากับได้ใจ ได้ใจยังไงก็ขายได้นะคะ คุณสมบัติข้อที่2นำพาเขา move forward ให้ได้นำเขาเดินหน้าไปให้ถึงนะคะในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเขา ตัดสินใจมาเรียนในการตัดต่อ คุณก็ต้องสอนให้เขาตัดต่อเป็นนะคะแล้วก็ตัดต่อสวยใช่ไหมคะ อะไรอีกล่ะยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณขายสินค้าเกี่ยวกับการดูแลผิวรักษาฝ้า ลูกค้าเขาตัดสินใจมาซื้อนะคะเขาไม่ได้อยากได้ครีมทาฝ้า แต่เขาอยากหายหรือว่าเขาอยากได้ผลลัพธ์นะคะ หน้าเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องนะคะนำพาเขาไปเจอสิ่งนั้นให้ได้ ฝ้าเขาต้องดีขึ้น ฝ้าหรือว่าหน้าของเขาเนี่ยค่ะมันก็จะต้อง ดีขึ้นกว่าเดิมจากที่ยังไม่ได้ใช้ ใช้แล้วหน้าเขาดีขึ้นไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะนั้นคุณสมบัติ2ข้อนี้จึงจำเป็นมากๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นผู้นำคน แล้วเราอยากจะประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจที่เราทำหรือแม้แต่กระทั่งการทำงานร่วมกับคนอื่น และก็การบริหารจัดการองค์กรของเรานะคะ อยากจะฝากไว้แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ